สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูพระสมเด็จที่อยู่ติดบ้านมาตั้งแต่สมัยยะลานะครับ เนี่ยอยู่ในกล่องแบบนี้มาตั้งแต่แรกเดิมๆเลยนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อผงว่านสีดำนะครับ ของวัดเวฬุวันนะครับ จังหวัดยะลานะครับ วัดเวฬุวันอยู่ที่สะเตงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ องค์นี้ก็ น่าจะติดบ้านมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้เปิดเจอก็เอามาถ่ายเก็บไว้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดของสมเด็จองค์นี้กันก่อนนะครับเพื่อน ขนาดประมาณสามเซนนะครับ ฐานก็ สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ประมาณนี้นะครับเพื่อน ด้านหน้าก็จะเป็นองค์สมเด็จนะครับ มีหูนะครับ นั่งอยู่บนฐานนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะค่อนข้างจะ ตื้นๆหน่อยนะครับ จะอ่านยากอาจจะถ่ายมองไม่ชัดนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีตรงนี้จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าวัดเวฬุวันยะลานะครับ ต้องส่องลงกล้องนะครับ ถึงจะมองเห็นนะครับ เนี่ยนะฮะ ตัวหนังสือจะค่อนข้างบางๆนิดนึงนะครับ ดูยากหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวเรามาซูมดูองค์พระกันครับ ส่องดูแล้วเนื้อมวลสารสวยมากๆอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เนี่ย มวลสารเยอะมากนะฮะ มีหูหน้าหูชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ พระเกศชนกับซุ้มนะครับ เนี่ยนะฮะเริ่มมีมวลสารปุดๆๆขึ้นมาตรงช่วงแขนแล้วนะฮะ ก็ไม่ทราบว่าใส่อะไรลงไปบ้างนะ แต่น่าจะเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆๆๆๆๆนะฮะกระจายทั่วไปนะครับ ส่องแล้วแบบว่าเห็นหลายๆอย่างเนี่ยฮะมวลสารจะ มีมากเลยนะครับ ผมยังไม่ได้อ่านประวัตินะครับว่า สร้างอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ แต่น่าจะอยู่ติดบ้านมา ก็หลายสิบปีแล้วครับ เพราะว่า ต้องได้มาตอนอยู่ยะลาแน่ๆนะครับ นี่ฮะฐานจะมีแบบเส้นเส้นแซมอยู่ด้วยนะครับ ตรงตรงนี้นะครับสองเส้นนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดู มุมนี้บ้างนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะที่ฐานมีเส้นแซมอยู่นะครับสองเส้นคมๆนะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นมวลสารที่ปุดขึ้นมาจากอายุของพระนะครับ แล้วก็มีเม็ดเล็กๆเล็กๆขาวๆกระจายเต็มไปหมดนะครับ เหมือนผงตะไบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมขององค์พระนะครับ นี่นะครับ ก็ balance นะฮะซ้ายขวาก็ค่อนข้างเท่ากันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะดูยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองมาซูมดูแล้วกันนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ คือเป็นยันแบบตื้นมากๆนะครับเนี่ยนะ เห็นไหมฮะจะตื้นๆนิดนึงนะครับ เป็นรูปเหมือนดอกไม้นะเหมือนยันเป็นรูปดอกไม้นะครับเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ก็มีมวลสารนะฮะเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะจะเขียนว่าวัดเวฬุวันยะลานะครับเนี่ยนะคำว่ายะลายังพอเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่นะครับ เนื้อก็จะปิ้นๆขอบขึ้นมาด้านนี้นะครับเห็นไหมฮะ ปิ้นๆขึ้นมานะครับ กี้ลงกล้องรู้สึกเหมือนจะมีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับมีตรงไหนเนาะ เดี๋ยวลองมาดูด้านนอนทางนี้ดูนะครับ เผื่อมุมกล้องแสงจะเห็นมากขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองซูมไปทีละส่วนแล้วกันนะครับ อ่า นะครับด้านหลังนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อาจจะสร้างน้อยนะครับก็เฉพาะถิ่นหน่อยก็เลยไม่ค่อยเห็นกระจายออกมานะครับ เห็นด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราลองเอียงดูองค์พระด้านข้างดูนะครับเพื่อน เนี่ยนะ คมชัดลึกดีนะครับ นะครับ ตัดคมๆเลยนะครับ เทคโนโลยีก็น่าจะสักราวยี่สิบปีสามสิบปีนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆก็คงเบื้องต้นนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับของวัดเวฬุวันจังหวัดยะลาเป็นเนื้อว่านดำนะครับ น่าจะมีส่วนผสมหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองเอียงดูด้านนี้นะครับ องค์นี้ขอบ ซุ้มก็จะ สะกิดหลุดออกไปนิดนึงนะฮะน่าจะเป็นมวลสารแล้วหลุดออกไปนะครับ นี่นะแต่ตรงแขนเนี่ย เหมือนคาบว่านหรืออะไรเนี่ยปุดขึ้นมาก้อนใหญ่นะฮะหรือไม่ก็แบบ เนี่ยนะชัด จะเก็บไว้อีกนานๆสงสัยจะเริ่ม เหมือนจะเป็นโลหะนะฮะเริ่มมีปฏิกิริยาเป็นสีน้ำเงินเหมือนสนิมของ อ่าทองแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะแล้วก็มีเม็ดมวลสารก้อนโตๆปนๆอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ แต่เส้นคมมากนะครับเส้นที่อยู่ใต้ฐานสองเส้นเนี่ยนะคมเลยนะฮะ หูก็คมๆนะ นี่นี่มุมนี้พอเห็นนะฮะยันด้านหลังนะครับเป็นเหมือนดอกไม้นะครับ หลายแฉกนะครับประมาณกี่กลีบเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แปดเก้ากลีบเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า น่าจะประมาณสิบนะฮะ ดูตรงนี้เอียงเอียงเผื่อจะเห็นนะฮะอ่านอาจจะอ่านออกหรือเปล่า นี่นะครับ วัดเวฬุวันนะครับ แต่คำว่ายะลาเนี่ยเห็นชัดอยู่นะครับ ก็เป็นพระยะลานะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็เบื้องต้นสำหรับพระสมเด็จของวัดเวฬุวันจังหวัดยะลานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ